ควบคุมการแสดงโดยป๋าหนุ่ยครับป๋าหนุ่ย ครับ สายแรง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะ อยู่กับผมอ๊อดดั๊มซิ่งเช่นเคยครับ วันนี้มาดูเจ้าปานเจริญปีศาจสองนะ ปานเจริญการช่างปีสองพันสิบเจ็ดครับ นี่ เป็นรถที่มาเสริมทัพป๋ายอดเรานะ ได้ข่าวว่าจวดเหมือนกันนะ จวดจาดฟาดบึ้มครับ ปีที่แล้วเป็น อาจารย์แม็กครับ นี่ดูเสียงอาจารย์หนุ่ย ป๋าหนุ่ยป๋าหนุ่ย โอ้ยโอ้ย ไม่โฟกัสเลย ควบคุมการแสดงโดยป๋าหนุ่ยครับป๋าหนุ่ย ครับ สายแรงสายแรง นี่ วับ นี่ นำแสดงโดยป๋าหนุ่ยป๋าหนุ่ย นี่ เออ สายจวดครับ วันนี้ลุยเข้าตั้งนะ วันนี้ป๋ายอดก็เกี่ยวอยู่ คนละฟากนะ นู่นครับ ฟ้าฝนวันนี้ดูท้องฟ้าครับดูท้องฟ้า โอ้ ฝนลิ้นแต่เช้าแล้วนะ พลำพลำอยู่แต่เช้าแล้วครับ นึกว่าฝนจะไม่หยุดแต่ชาวนาก็รอไม่ได้แล้วนะ เกี่ยวอย่างเดียวครับช่วงนี้ สายจวดสายจวด อ่ะป๋าหนุ่ยลงทำไม ดักหนูเหรอ โดนเข้าตั้งครับมะลิ นาปีสปีปีหกเจ็ดนะ ตัวเดินสิบสองเอชทีครับ ปั๊มยี่สิบสามไดกินนะ เครื่องยนต์ เค โอ แปด ซี ครับ หรือ เค ไฟ นะ สองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าครับโมเดียว เดี๋ยวซูมไปให้ดู ปั๊มไดกินยี่สิบสาม ถือว่าแรงจัดนะ สเปคเดียวกันกับป๋ายอดนะ รถปีเดียวกันครับ เป็นรถเท่าแก่บริษัทเดียวกันนะ มีหลายคันนะบริษัทนี้นะ สั่งตรงลงมาหาป๋าเด่นครับ เขาจะมาทุกปีนะ ป๋าเด่นจัดให้ครับ ดูดูดันดูดัน โอ้ป๋าหนุ่ย ควบคุมการแสดงโดยป๋าหนุ่ย <laughs> เอ ข้าวดีอยู่นะ เห็นนี้ข้าวดีอยู่ครับ อ่า ดัน แข่งกับพายุนะพายุจะเข้าอีกแล้วครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ใช้เวลาไม่นานนะ โอ้ <laughs> สุดยอดครับ นี่ จวดจาดฟาดบึ้ม ท้องฟ้ามืดมนนะวันนี้นะ เสี่ยงครับ ขอให้พึ่งอย่าตกนะ อ่ะ เดี๋ยววิ่งถ่ายให้ดูครับ วิ่งทันไหมจวดอยู่นะ ฝีมือระดับเทพเหมือนกันนะ <laughs> ป๋าหนุ่ย นี่ ราคาค่าเกี่ยวอยู่ที่หกร้อยครับ ราคาข้าวอยู่ที่ไม่เกินสิบสองบาทนะ อัปเดตวันนี้ครับ สายจวดสายจวดโอ้ภาพอาจจะมืดหน่อยนะ ต้องขออภัยครับแดดไม่ออกเลยวันนี้นะ โอ้จวดจวด เอ สัมภาษณ์ฟ้าเลย
เสื้อก็ไม่ได้ใส่นะคุณเอ้ย
ป๋าหนุ่ยครับ อยู่กับป๋าหนุ่ยนะวันนี้นะทั้งคันเลย อยู่ทั้งวันครับ โอ้ เอา ดันดันดัน ครับ สายจวดสายจวด นี่ เรียบร้อยแล้วครับ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์อ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ